ค่ะคุณหมอเอาเอาง่ายๆว่าคือตอนนี้อย่างที่แม่เข้าใจก็คือว่าน้องยังไม่สามารถออกจากโรงพยาบาลได้เพราะว่าค่าเม็ดเลือด ไม่ปกติเลยมันจะเกิดการอ่อนแอลงเรื่อยๆใช่ไหมคะเพราะภูมิคุ้มกันน้องไม่มีเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
คือด้วยความที่เขาเป็นเป็นไวรัสหลายตัวด้วยแหละค่ะมีทั้งหวัดแมวมีทั้งตัวอ่าลำไส้อักเสบอะค่ะ
ค่ะค่ะเข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ
อืม
อ๋อ ก็คือตรงนี้นี่ก็คือยังไงแม่ก็ยังเอาออกไปไม่ได้ประมาณสัก เอออย่างนี้ต้องมีการให้เลือดไหมหมอเห็นหมอบอกว่าเลือดจางเยอะขนาดนี้
คือตอนนี้ยังไม่ถึงยังไม่ถึงเกณฑ์ที่จะถ่ายแนะนำถ่ายเลือดนะอาจจะต้องดูตามอาการไปก่อนเพราะว่าเขายังไม่ได้มีพวก อ่าคือตอนนี้คือหายใจลำบากแต่หมอมองว่าหายใจลำบากเกิดจากตัว
หัวใจโต
ไม่ใช่ค่ะตัวหวัดแมวที่มันทำให้เขามีน้ำมูกตลอดเวลามากกว่า
อ๋อ อ๋อค่ะ
อืม
งั้นก็คงต้องอยู่ต่อตามที่คุณหมอแนะนำนะคะเพราะความปลอดภัยของสายฟ้าเอง
ใช่ค่ะแล้วก็อืมอีกสักอีกสักประมาณสามสามถึงห้าวันนะคะดูตามอาการไปก่อนถ้ามีอึแล้วอาจจะตรวจเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วลองดูว่าเอ่อ ตัวเม็ดเลือดเม็ดเลือดขาวเขาลงบ้างไหม
โอเคค่ะงั้นดิฉันทำตามคำแนะนำของคุณหมอเดี๋ยวถ้ายังไงจะขอไปเยี่ยมอีกทีก็คงจะเป็นดึกๆอะค่ะเหมือนเดิม
ได้ค่ะได้ค่ะ
นะคะยังไงรบกวนคุณหมอทุกท่านโปรดเห็นใจคุณแม่นิดนึงนะคะอยากอยู่กับลูกนานๆขออนุญาตไปตอนดึกๆนะคะ
<laughs> ได้ค่ะได้ค่ะ
คุณแม่คุณแม่เข้าใจว่าอาจจะทำให้ทุกคนลำบากใจเนาะ แต่ต้อง
เอาไม่ไม่ไม่ค่ะคือถ้าถ้าไม่ได้มีเคสเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ต้องใช้ห้องก็คือสามารถเยี่ยมได้ตลอดเลย
ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวยังไงคุณแม่จะไปประมาณสักสามทุ่มนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆค่ะรบกวนดูแลนิดนึงนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะแล้วเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยววันนี้อาจจะเข้าไปเคลียร์ค่าใช้จ่ายบางส่วนให้นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะหรือไม่รบกวนให้การเงินโทรกลับด้วยนะคะเดี๋ยวแม่จะได้เตรียมสตังค์ไปถูก
ได้ค่ะได้เดี๋ยวหมอเดี๋ยวหมอแจ้งแคชเชียร์อีกทีหนึงนะคะ
ค่ะรบกวนให้การเงินโทรกลับด้วย ได้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ